การจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย เรื่องกลอนสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อได้ทำการปิดการเรียนการสอนจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม หรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย และได้เปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบ on hand หรือการแจกใบงาน ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยให้นักเรียนมารับใบงานทุกวันอังคารในแต่ละสัปดาห์ และให้คุณครูจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ตามตารางเรียนที่ได้กำหนดไว้ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เรื่องกลอนสี่ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่ากลอนสี่คืออะไร มีลักษณะยังไง หากถ้ายังไม่รู้นะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สื่อการเรียนรู้เรื่องกลอนสี่ กลอนหมายถึงคำประพันธ์ไทยที่มีฉันทลักษณ์หรือรูปแบบบังคับ ซึ่งประกอบด้วยจำนวนคำและสัมผัส สัมผัสคืออะไร สัมผัสก็คือลักษณะบังคับที่ใช้คำที่มีเสียงคล้องจองกัน ได้แก่ 1. สระเสียงเดียวกัน ในกรณีที่เป็นคำไม่มีตัวสะกด เช่น คำว่าตา สัมผัสกับคำว่าขา คำว่าใหญ่ สัมผัสกับคำว่าไกล คำว่าปู สัมผัสกับคำว่าหนู เป็นต้น 2. สระเสียงเดียวกันและตัวสะกดมาตราเดียวกัน ในกรณีที่เป็นคำที่มีตัวสะกด เช่น คำว่านาน สัมผัสกับคำว่าบ้าน คำว่าคิด สัมผัสกับคำว่ามิตร คำว่าช้าง สัมผัสกับคำว่าบ้าง เป็นต้นค่ะ สำหรับฉันทลักษณ์ของกลอนสี่มีดังนี้ค่ะ โดยคำสุดท้ายของวรรคแรกจะไปสัมผัสกับคำที่สองในวรรคที่สอง ต่อมาคำสุดท้ายของวรรคที่สองจะมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามค่ะ และคำสุดท้ายในวรรคที่สองและวรรคที่สามจะมาสัมผัสกับคำที่สองในวรรคที่สี่ค่ะ โดยในกรณีตั้งแต่ที่มีกลอนสองบทขึ้นไป จะมีสัมผัสระหว่างบทคือ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทถัดไปค่ะ ต่อมาเราลองมาดูตัวอย่างของกลอนสี่เพื่อความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ และเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ชวนชม นมแมว ดอกแก้ว ชบา ดาวเรือง เฟื่องฟ้า บุหงา ราตรี มะลิ พิกุล ยี่สุ่น ลิลลี่ เอื้องคำ จำปี สารภี บานเย็น
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากดูวิดีโอจบไปแล้ว มีความเข้าใจมากขึ้นไหมคะ สรุปง่ายๆนะคะกลอนสี่ก็คือคำประพันธ์ประเภทกลอนที่ 1 บทจะมี 2 บาท 1 บาทจะมี 2 วรรค 1 วรรคจะมี 4 คำนั่นเองค่ะ ครูหวังว่านักเรียนนะคะจะได้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจเรื่องกลอนสี่มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเล่มนี้นะ ภาษาพาที ภาษาพาที หนังสือภาษาพาทีนะคะ เปิดไปที่หน้า 71 ค่ะ หน้า 70 อะไรนะ นี่ค่ะ หนังสือภาษาพาที หน้าที่ 71 ค่ะ คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสัมผัสนะคะ โดยใช้เสียงสระเดียวกัน แล้วก็ตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะ เราเรียกว่าคำคล้องจองนั่นเองค่ะเรามาดู ตรงข้างบนนะคะ มาสังเกตคำคล้องจอง เห็นไหม เห็นคำนี้ไหม เราดูคำแรกนะคะ คำว่าอาหาร และคำต่อไปคำว่าการกิน มันคล้องจองกันยังไง คำว่าหารกับคำว่าการใช่ไหมคะ มันใช้สระเดียวกันแล้วก็ตัวสะกดเดียวกันใช่ไหมคะ สระก็คือสระอา ตัวสะกดก็คือรอเรือก็คือแม่กลใช่ไหม มันออกเสียงเหมือนกัน คำว่าหารกับคำว่าการ แสดงว่ามันคล้องจองกัน เข้าใจไหมเอ่ย ต่อไปก็ กินกับคำว่าบิน มันออกเสียงเหมือนกัน ต่อไปก็ไปแล้วก็ในใช่ไหมคะ มาดูถ้าเป็น3คำล่ะ อย่างเช่นทำด้วยมือ คำต่อไปเนี่ยก็ขึ้นต้องเป็นคำที่สระอือใช่ไหมคะ ก็จะเป็นถือกระเป๋า ต่อไปสระเอาใช่ไหม คำต่อไปก็จะเป็น เอาเงินใส่ คำสุดท้ายสระไอ คำแรกคำต่อไปก็ต้องเป็นสระไอ ไปทำงาน ตรงนี้นะคะก็คือฉันทลักษณ์ของกลอนสี่ฉันทลักษณ์คืออะไรก็คือรูปแบบของคำประพันธ์ นี่เห็นจุดกลมๆไหม จุดนี้นะคะก็คือ1คำมี4จุดก็คือ4คำใช่ไหมคะ นี่ เข็นครกขึ้นเขามี4คำใช่ไหมนี่ก็4คำ อันนี้ก็จะเป็น4คำอันนี้นะคะเราเรียกว่า1วรรค4คำนี้นะคะเราเรียกว่า1วรรคอันนี้ก็1วรรค1บทจะมีอยู่4วรรคนะคะ นี่นะคะ นี่เราจะเรียกว่า1บทนะมี4วรรค อันนี้มีทั้งหมด8วรรคก็จะเป็น2บท นี่คือกลอนสี่นะคะ
นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล ขอบคุณค่ะ
จบแล้วแก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมนู่นนั่น สนุกสุขสันต์ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียนอ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึด หลักพอเพียงไม่หลีกเลี่ยงหนี คิดดีทำดีชีวีก้าวหน้า